เป็นข่าวเศร้าสะเทือนวงการหมอลำที่หลายคนยากจะทำใจ เมื่อแอน นภาพร ประถมบันเทิงศิลป์หมอลำสาววัย สิบแปด ปีที่เพิ่งเปิดตัวเป็นนักร้องได้เพียงไม่กี่วันแต่ต้องมาด่วนจากไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังคนขับรถเกิดอาการวูบหลับใน วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเพจของคณะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ได้มีการโพสต์อาลัยถึงแอน นภาพร ระบุว่าหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องแอน ดาวรุ่ง ประถมบันเทิงศิลป์ น้องประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างสุดซึ้ง ขณะที่เมื่อเข้าไปดูในเฟซบุ๊กของแอน นภาพรก็พบว่าเจ้าตัวยังได้โพสต์คลิปในงานคอนเสิร์ตของนักร้องรุ่นพี่อย่างบิวจิตรชริยาเพียงหนึ่งวันก่อนเกิดอุบัติเหตุสลด แอน นภาพรเป็นนักร้องอิสระที่กำลังโด่งดังมากในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์และนครราชสีมาล่าสุดเพิ่งได้มาเป็นนักร้องประจำวงประถมบันเทิงศิลป์อยู่ระหว่างการปรับสไตล์และฝึกซ้อมให้เข้ากับวง แอน นภาพรอายุ สิบแปด ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์มีพี่สาวคือเอมสุดารัตน์อายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ประสบอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วย โดยสองสาวพี่น้องเป็นนักร้องรับจ้างและเดินสายประกวดจนเริ่มมีชื่อเสียงในพื้นที่ จึงมาออดิชั่นและเทสเสียงกับประถมบันเทิงศิลป์ ซึ่งในวันนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอนและเอมพร้อมด้วยคณะจากประถมบันเทิงศิลป์ มีกำหนดแสดงที่ร้านอาหารชื่อดังที่โคราช แต่ก็มาประสบอุบัติเหตุสลดเสียก่อน